สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูสายส่ง นะครับ เสาส่งครับ ประเภทของเสาส่งอ่า อันนี้เราก็จะมาดู ดูสายไฟครับ สายไฟก็จะมีเส้นนี้เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเส้นที่สาม อ่า เขาก็จะเรียกเป็นเฟส เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามอย่างนี้ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น เขาก็จะมี การกำหนดเฟสนะครับอ่าอย่างอันนี้เห็นไหม ก็จะเป็นเฟส A อ่าส่วนฝั่งนี้นะก็เป็นเฟส B ส่วนอันนี้ เฟสนี้เขาก็เป็นเฟส C อ่า หรือจะมีการกำหนดเป็นโค้ดสีอาจก็อาจจะเป็นแดงเหลืองน้ำเงิน อ่าหรือจะเป็น ตัวอักษรอื่นก็อาจจะเป็น เอส อาร์ ที อ่าก็มีได้หลายแบบแล้วแต่มาตรฐานที่นำมาใช้แต่อย่างของกฟผ.ก็จะเป็น เอ บี ซี นี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็น อย่างอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสามเฟสสามเฟสก็จะเป็น หนึ่งวงจรอ่า มันก็จะมี เสาแต่ละไทป์แต่ละประเภทก็จะไม่เหมือนกันบางประเภทก็เป็นสองวงจรก็มีก็จะมีสายไฟอย่างนี้ทั้งหมด หกเส้นคือจะแบ่งเป็นข้างละสาม อีกข้างนี้ก็จะเป็นสามเส้นก็เป็นฝั่งละวงจร ส่วนเส้นบนสุดนู้นนะที่กาเกาะอยู่ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นสาย overhead สาย overhead เขาก็จะมี ถ้าอย่างรุ่น รุ่นใหม่ๆ เขาก็จะมี เป็นอีก type หนึ่งเขาก็จะทำออกแบบเวลาฟ้าผ่า ก็จะมีการทำมุมที่ครอบคลุม เพื่อป้องกันฟ้าผ่าลงที่สายไฟ